Amarin ทีวี
ทุกคนมีสิทธิ์คิดต่าง
ผมวินิจฉัยไม่ได้
คือตอนนี้วินิจฉัยไม่ได้ แล้วคุณจะปกป้องพุทธศาสนาได้ยังไง
นี่คือประเด็นที่คุณแคลงแคลงใจ
ผมถามคุณคุณเลยตอบแค่ว่ายังสอนอยู่หรือเปล่า
จะสอนหรือไม่สอนก็ไม่ใช่เรื่องผิด
ทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่าง แต่ทุกความคิดต่างเราจะคุยกันเพื่อหาทางออก
บ้านเมืองเขาอาจจะต้องการจะปฏิรูปต้องการเดินไปข้างหน้า ดูเหมือนกับเวลาคุณอภิสิทธิ์ออกมาพูด เหมือนกับเป็นการอาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มประชาชนเหมือนกัน
เพื่อไทยก็ดีเสื้อแดงก็ดี จะออกมาเรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญ
ใจเย็นๆใจเย็นสังคมไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบเลย
คุณมีเครื่องพิสูจน์ไหมโดยทางวิทยาศาสตร์ถ้าไม่ใช้จิตและความศรัทธา
นี่ที่ผมเห็นอยู่นี่คืออะไรฮะ
มหาบารมีปุระ
ต่างคนต่างคิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
Amarin ทีวี